สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ช่องขวัญหวานการ์เด้นนะครับ ผมก็นานๆจะออกขายสักทีนะครับผมนะ ก็วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอนะครับผม อินทผลัมนะครับผมนะ อันนี้เป็นโคไนซี่นะครับ เป็น เนื้อเยื่อ 100% นะครับผมนะ ถ้าคนถามว่าเนื้อเยื่อมันดียังไงก็มันจะ มีรสชาติที่ตรงตามต้นแม่ที่สุดนะครับผมนะที่เพาะเนื้อเยื่อนะครับผม อันนี้ของเรานะครับผมนะจัดจำหน่ายนะครับ และพร้อมส่งนะครับผมนะ ทั่วประเทศนะครับผม1กิโลกรัมนะครับ ก็อยู่ที่ราคา 380 บาทนะครับ ส่งฟรีไปเลยนะครับผมนะ ถ้าเป็นแบบว่าอยากลองชิมนะครับ หรือว่าอยากจะเอาไปลองกินรับประทานดูว่าเป็นรสชาติยังไงนะครับ ผมก็ครึ่งกิโลครับ ก็แค่200 บาท ส่งฟรีเช่นกันนะครับผมนะ บางท่านนะครับ ก็ว่าถ้าเป็นเบาหวานกินได้หรือเปล่าอันนี้จะเป็นคำถามที่ยอดฮิตตั้งแต่คลิปปีที่แล้วเนาะผมลงไปก็ประมาณ 2-3 ล้านนะครับผมนะยอดดูนะครับผมยอดดูแล้วก็หมดนะครับหน้าสวนหมดภายในแป๊บเดียวนะครับนะวันนี้นะครับมันก็จะเหลือประมาณสัก2ต้นนะครับโคเนซี่เหลือแค่2ต้นนะครับผมก็ทยอยขายส่งเรื่อยๆนะครับผมนะ อันนี้ก็ กินได้นะครับสำหรับคนที่เป็นเบาหวานนะครับ ก็ ผลไม้ยี่ห้อนี้ก็ไม่ได้แบบมีผลกับโรคเบาหวานมากมายนะครับ กินประมาณสักวันละ5ลูกนะครับ ไม่เกินนี้ก็ได้นะครับผมนะผมศึกษาข้อมูลดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมสามารถกินได้นะครับ คนเป็นโรคเบาหวานแต่อย่ากินเยอะนะครับ ก็แล้วสำหรับคนที่ สงสัยนะครับ ผมนะว่า ผลไม้ของเรานะครับปลอดสาร ยาฆ่าแมลงหรือเปล่านะครับ ผมจะพามาให้ดูนะครับ ผมนะว่าเราไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงนะครับ ผมนะเราทำยังไงแมลงถึงจะไม่มารบกวนนะครับ ผมนี่เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ เราใช้วิธีการครอบหรือคลุมถุงนะครับ ผมนะ ฮะเราคลุมลงมา ตัวนี้ปุ๊บ นะครับแมลงก็จะไม่มารบกวนเนาะนี่ ครับ นี่ เราจะครอบไว้อย่างนี้เลยนะครับ ผมนะฮะถึงต่อให้ฉีดยานะครับอย่างต้นฝั่งนู้นลองแพนไปฝั่งนู้นนะครับ ผมเห็นไหมฮะ แพนมาฝั่งนี้ ครับ ถึงต่อให้ฉีดยา ยาก็ไม่สามารถเข้าไปได้นะครับนะ เข้าไปได้เนาะเห็นไหมครับปลอดสารพิษแน่นอนนะครับ ไม่มีอันตรายจากสารเคมีหรือยาฆ่าแมลงนะครับ ผมนะอินทผลัมของสวนเรานะครับ ผม สำหรับ1กิโลก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ผมนะ อันนี้เป็น1กิโลกรัมนะครับนะ ประมาณนี้เลยนะครับ ผมถ้าเป็นครึ่งกิโลก็ประมาณนี้ นะครับ ผมอันนี้1กิโลนี่ครึ่งกิโล เราจะแถมไปให้ ทุก กิโลนะครับผมนะอันนี้ถ้าเป็น1กิโลผมก็จะแถมไปประมาณสัก1ขีดนะครับผมนะอันนี้ถ้าเป็น ครึ่งกิโลก็ประมาณได้สัก5ขีดกว่าถึง6ขีดนะครับผมประมาณนี้นะครับผมนะฮะนี่นะครับผมถ้าเป็นอินทผลัม บางเจ้าเห็นว่าเอ้ยทำไมเขาขายถูกจังเจ้าอื่นขายถูกเจ้าอื่นขายแพงทำไมเพราะอะไรนะครับผมนะก็อย่างที่บอกว่าเขาได้แจ้งเป็นเนื้อเยื่อหรือเปล่านะครับผมถ้าเป็นเพาะเมล็ดก็จะราคาถูกหน่อยนะครับนะ ราคาถูกกว่าแล้วอีกอย่างที่สำคัญขนาดของลูกครับ นี่เทียบกันให้ดูชัดๆเลย นะครับนะขนาดของลูกเราลูกใหญ่นะครับผมเทียบกับนิ้วโป้ผมด้วย อันนี้เหรียญ10นี่นิ้วโป้นะฮะ ครับขนาดลูกนะครับของเราลูกใหญ่ไม่ใช่ลูกเล็กนะครับผมนะลูกก็ ยาวกว่าเหรียญ10อะครับผม นี่เทียบกันเลยนะครับผมนะครับ ของเรานะครับ จะไม่เขาเรียกว่าตัดรอลูกค้านะครับผม ลูกค้าสั่งมาโทรมาจองปุ๊บวันนี้พรุ่งนี้เราถึงจะตัดแล้วแพ็คส่งไปให้นะครับ เราแพ็คส่งแล้วก็ไม่ได้แพ็คลูกที่สุกนะครับผมนะเราจะแพ็ค แล้วกะเวลาไปถึงลูกค้าก็ พร้อมทานพอดีนะครับผมประมาณนี้นะครับเราจะไม่ตัดสุกนะครับผมนะมาครับเดี๋ยวผมจะลองชิมให้ดูด้วยนะครับผมนะ ฮะก็ให้เลือกลูกที่มันเขาเรียกว่าก้นดำๆหน่อยนะครับผมนะก้นช้ำๆนะเอาประมาณนี้ ครับผม1ลูกนะครับ นะฮะมาดูใกล้ๆแล้วฟังเสียงชัดๆครับอันนี้นะครับวิธีการกินก็ต้องตะแคงกินด้วยนะครับอินทผลัมบางคนกินไม่เป็นบางเจ้าปอกเปลือกไปที่แล้วผมขาย คนที่กินไม่เป็นก็ไม่เป็นจริงๆนะครับผมนะบางคนไม่เคยเห็นด้วยนะครับผมไม่ต้องปอกเปลือกนะครับอันนี้เราปลอดสารพิษแน่นอนไม่ต้องล้างดูครับตะแคงครับกัด รสชาติของเขานะครับ เวลากินนะครับผม คำแรกจะติดฝาดนิดหนึ่งนิดเดียวไม่ได้เยอะ เคี้ยวไปเรื่อยๆจะเริ่มหวานความหวานจะมานะครับผมนะ ผลไม้ยี่ห้อนี้นะครับ ประเทศที่เป็นนับถืออิสลามนะครับ เวลาเขาถือศีลอดนะครับนะเขาจะชอบกินกันนะครับ ดูครับ อร่อย อยากให้ลองเอาไปชิมดูครับ นะฮะ อินทผลัมโคเนซี่สีแดงนะครับพร้อมส่งนะครับก็1กิโลกรัมก็380 บาทนะครับผมนะส่งฟรี ครึ่งกิโลกรัมก็200 บาทส่งฟรีนะครับผมจะให้แถมเกินไปด้วยนะครับผมนะครับสำหรับอินทผลัมของเรานะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ1กิโลครึ่งกิโลอินทผลัมโคเนซี่สีแดงของสวนขวัญหวานการ์เด้นนะครับผมก็คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากครับสวัสดีครับ